สวัสดีครับนะ เราอยู่ในช่องพันเหมือนเดิมนะ PUN ตอนนี้ผมอยู่ในเกมไหนไม่รู้ ผมไม่เคยอ่าน แต่ที่แน่ก็คือมันเหมือนเกมอันนี้นะ แบบคุ้นหูคุ้นตากัน ก็คือ People Playground นั่นแหละ ที่ผมรู้อย่างเดียว ก็คือวันนี้เราจะมาทำบ้าบอกับไอ้พวกนี้นะ แบบเอากระจกมาปาอย่างนี้นะ เออ อย่างเงี้ย เล่นพิเรนทร์ในเกมนี้นะ เพราะว่าเกมนี้มันรู้สึกแบบระบบมันอิสระมากเลย มันแบบอิสระมากเลย ระบบนี้นะ เออ จะฆ่าคนก็ตามใจมัน มันไม่เตือนเลยว่าห้ามฆ่าคน มันใจดี มันเป็นคนดีอย่างเงี้ย ใจดีคนดี คนชั่วพวกนี้ เราก็สามารถฆ่าได้ตามใจเราที่อยากฆ่า มันเป็นเกมแห่งอิสระ แถมสีเรายังเปลี่ยนได้เลย ดูดิ ดูอิสระขนาดไหน ใครดูต้องว้าวแล้วรีบโหลดแน่ มันชื่อว่า SRP นะ แบตผมจะหมดแล้ว ตอนนี้แหละ